สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว KAMONRAT KHAMCHIN รหัส หก สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว วริศรา อิสโม รหัส หก สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ค่ะ
ค่ะสำหรับความหมายของบัญชีการเงินนะคะ บัญชีการเงินคือ บัญชีที่เกี่ยวกับการจัดเก็บรวบรวม รายงานข้อมูลทางการเงินของกิจการตั้งแต่อดีตให้กับบุคคลภายนอกที่ต้องการข้อมูลทางการเงินค่ะ
บัญชีภาษีอากรหมายถึงกระบวนการจัดทำบัญชีของกิจการ ตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน โดยพิจารณาปรับเปลี่ยนข้อมูลทางบัญชีบางรายการให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายภาษีอากร เพื่อให้ได้ข้อมูลที่นำไปใช้ในการคำนวณภาษีเงินได้ และรายงานต่างๆ ตามที่กฎหมายภาษีอากรกำหนดค่ะ
ค่ะสำหรับความแตกต่างระหว่างบัญชีการเงินและบัญชีภาษีอากรมีดังนี้ค่ะสำหรับบัญชีการเงินนะคะ หนึ่ง ช่วยในด้านการควบคุมรายรับรายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของค่ะ สอง นะคะ ช่วยในการบริหารงานของกิจการค่ะ สาม นะคะ ช่วยในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการขยายหรือเลิกกิจการค่ะ สี่ นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่บุคคลภายนอก โดยเฉพาะผู้ถือหุ้นที่ต้องการข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจค่ะ และ ห้า นะคะ เป็นหลักฐานพิสูจน์ความถูกต้องในการจัดทำบัญชี การรวบรวมข้อมูลรายงานทางการเงินค่ะสำหรับเกณฑ์ในการจัดทำบัญชีการเงินนะคะ จะใช้เกณฑ์มาตรฐานการรายงานทางการเงินค่ะ การวัดมูลค่านะคะ จะใช้ราคาทุน มูลค่ายุติธรรม และราคาทุนปัจจุบันค่ะ กฎหมายที่บังคับใช้นะคะ พระราชบัญญัติการบัญชี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ รายงานที่ต้องจัดทำนะคะ รายงานทางการเงินไม่ว่าจะเป็นงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ งบกระแสเงินสด หมายเหตุประกอบการเงินค่ะสำหรับผลการดำเนินงานที่ใช้นะคะ จะเป็นกำไรหรือขาดทุนสุทธิทางบัญชีค่ะ
สำหรับข้อแตกต่างในส่วนของบัญชีภาษีอากรนะคะ หนึ่ง ปรับหลักการบัญชีให้เข้ากับกฎหมายภาษีอากร สอง หาข้อยุติทางบัญชีและภาษีอากรให้สอดคล้องกัน สาม ปรับปรุงการบันทึกบัญชีให้เหมาะสมและถูกต้องตามกฎหมายของภาษีอากร สี่ จัดทำบัญชีที่กฎหมายภาษีอากรกำหนดให้ทำ เช่น บัญชีพิเศษ แสดงการหักภาษี ณ ที่จ่าย และการนำส่งรายงานภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้า ปรับปรุงรายรับทางบัญชีให้ตรงกับภาษีอากรค่ะ บัญชีภาษีอากรนะคะ ในด้านของเกณฑ์ในการจัดทำค่ะ จะเป็นเกณฑ์ตามประมวลรัษฎากรค่ะ ในส่วนของการวัดมูลค่านะคะ จะใช้ราคาทุนเป็นหลักค่ะ ในส่วนของสินค้าคงเหลือ จะวัดมูลค่าตามราคาทุนหรือราคาตลาดค่ะ แล้วแต่ราคาใดจะมีราคาต่ำกว่าค่ะ กฎหมายที่บังคับใช้นะคะ คือกฎหมายประมวลรัษฎากรค่ะ รายงานที่ต้องจัดทำของบัญชีภาษีอากรนะคะ คือแบบแสดงรายงานบัญชีเพื่อการเสียภาษีค่ะ ได้แก่ พดห้าสิบ พดห้าหนึ่ง พดหนึ่ง พดหนึ่งก พดสอง พดสองก พดสาม พดห้าสาม พพสามศูนย์ พพสามหก และแบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ รวมไปถึงรายงานภาษีในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม และบัญชีพิเศษด้วยค่ะ ในส่วนของผลการดำเนินที่ใช้นะคะ กำไรหรือขาดทุนสุทธิทางภาษีอากร โดยปรับปรุงกำไรหรือขาดทุนสุทธิทางบัญชีให้เป็นกำไรหรือขาดทุนสุทธิทางภาษีอากรตามหลักประมวลรัษฎากรค่ะ